ครับผมกะมื้อนี้พ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมครับกับลูกชายเตเว่นกะไปเอาข้าวขึ้นเล้าอยู่เนาะก็เลยได้บ่มบ่มกล้วยรอบค่ำมื้อนี้เอามื้อนี้เฮาเฮ็ดหยังมื้อนี้
บ่มกล้วยครับผม นี่กล้วยงามๆเลย
โอเคครับผมขั้นแรก
ใส่น้ำยาบ่มครับ น้ำยาบ่มกล้วยเนาะซื้อเป็นทางการแต่เออทางการ <laughs> ดีฟอนนะครับ นี่ อี ที ฟอนเห็นบ่ล่ะ โอเคใส่ลงไปฝาหนึ่งเนาะ ใส่ลงไป ฝาเดียวพอ
น้ำหลายปานไหนน้ำประมาณ
น้ำเครื่องคู่ครับ
อ่าอัตราส่วนผสม เอาหลังจาก
หนึ่งคู่ต่อหนึ่งฝา
ครับผมก็หลังจากนั้นเท่ากับโคเลเนาะลูกซ้ายกับอาจสิบ่เก่งปานใดนะครับเนาะ เพื่อเป็นการรวบรัดตัดตอนเนาะก็เอาหลังจากนั้นเฮาจุ่มมาที่นี่ อ่านี่ครับ หลังจากที่เฮาได้กล้วยมาเป็นเป็นเครือแล้วครับเฮาก็เอามาอ่าเฉือนออกจากหวีเอ้ยบ่แม่นเอ้ยว่าก็ผิดเฉือนออกจากเครือซั่นดอกนะครับเนาะพออ่าเฮาเฮาเฉือนออกแล้วเนาะ เฮาก็อ่าเอามาจุ่มมาที่นี่ครับ เอาจุ่มครับมาที่นี่อ่า ครับผม ก็ควรสวมถุงมือเนาะครับเนาะเพื่อความปลอดภัยเนาะครับเนาะ
จุ่มให้มันทั่วนะมันจะสุกพร้อมกัน
อ่าจุ่มแม่นครับผมจุ่มให้มันทั่วถึงเนาะครับให้มันถึกสุหน่วย นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับเนาะที่อ่าใส่บ่มผลไม้นะครับเพราะว่าให้มันสุกอ่าพร้อมกันจำนวนหลายๆเนาะ ถ้าเฮาบ่ใส่วิธีนี้เนาะครับมันก็มีหลายวิธีเนาะคือ อ่าเท่าที่ผม search เบิ่งใน Google เนาะครับมันก็มีอ่าใส่ใบไม้นะครับในการบ่มเนาะอันนั้นก็จะเป็นสูตรที่อ่าโบราณโบราณเพิ่นใส่มาเนาะครับแต่ว่าวิธีนี้นะครับคือวิธีที่อ่าง่ายเนาะครับเอานี่ลูกชายนำเสนอกล้วยหวีใหญ่ๆว่าซั่น นี่ใหญ่กว่าหน้าคนเอาครับจุ่มเห็นครับเห็นเอาอย่าหลายใหญ่ห่างครับพี่น้องเอาจุ่มมันสิเดือก อ่า
อย่าไปทำมันแรงนะครับมันจะซ้ำ เห็นปะ
ครับผมก็ หลังจากที่เฮาอ่าจุ่มเสร็จแล้วเนาะครับ อ่ามันก็จะเปียกเนาะเฮาก็พักไว้ก่อนนะครับมื้ออื่น อ่ามื้ออื่นพอมันแห้งเนาะครับพอมันแห้งแล้วเฮาก็อ่าใส่ผ้าคลุมไว้เนาะครับเนาะผ้าที่ใส่เนาะก็ขอให้อ่า อากาศมันถ่ายเทได้เนาะครับเพราะว่าถ้าเป็นอ่าผ้าบูชีทหรือว่าเป็นผ้าพลาสติกเนาะครับมันจะมีความชื้นที่มันบ่ยังมันก็จะ บ่แห้งนะครับมันจะมีความชื้นข้างในเนาะ ครับผม อ่าใกล้เสร็จแล้วครับผม
เดี๋ยวเร่งให้
ก็อ่าหลังจากที่เฮาจุ่มเนาะครับก็อีกสามมื้อครับผมสามมื้อโดยประมาณเนาะครับ
สามวัน
อ่าสามมื้อหรือสามวันนั่นแหละครับอันเดียวกันเนาะ ก็จะสุกนะครับอ่าสุกพร้อมกัน ถึงถึงบ่พร้อมกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับอ่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพร้อมขายเนาะครับเอาก็จะบ่หยังหลายเนาะครับพี่น้องคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้เนาะครับบ่มีหยังหลายเอาส่ำนี้ล่ะพี่น้องบ๊ายบาย
ครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด็กน้อย หนามุนคนหนามุนนะครับ ขอบคุณครับ